สูงขนาดเจ้า ป้าหวานอยู่บนยอดดอย มาหาเห็ดถอบเจ้า กระเป๋าเป้เนาะ เนี่ย ป้าเห็นอยู่นี่ กิน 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 นี่แหมก่อ นี่แหมก่อ เสียงดังนักก็บ่ได้เนาะ เดี๋ยวเปิ้นจะมาเหลือเนาะ นี่แก่น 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 นี่ก่อ นี่ก่อ เอาหวานพอนะกันเนาะ นี่กัน ได้เห็ดถอบมันก็หายเหนื่อยนะ น้ำเข้าก็บ่ใค่กิ๋น นี่ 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 แก่น หมดแล้วก็ ได้นี่หนึ่งลูก สองลูก สามลูก นี่ก็มีอีกไหม โอ้ มันเหมือนในปะ
นานเจอที
ที่สามหน่วย หน่วยหลวง ป้าหวาน
นี่ นี่ นี่
ป้าหวานลุงแดง
นี่ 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 นี่
ใส่
ได้แล้ว ได้แล้ว
เอาค่ะแฮม กว่าจะได้แต่ละเม็ด
เออ นี่ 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 สอง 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 โอ้ย หน่วยใหญ่
ไปครึ่งวัน มาถึงบ้านแล้ว สดๆ ร้อนๆ มาถึงก็ล้าง จะต้มเก็มเจ้า 1 ลิตรเจ้า